ผลตอบรับเกินคาดสุดๆเลยค่ะ
โอ้ย ใช่ค่ะ
ไม่ว่าไปที่ไหนทุกคนก็จะแบบว่า
รู้จักเรา
รู้จักเราจาก MateTheSeries
ใช่ค่ะ
ซึ่ง เริ่มแรกโปรเจกต์พวกเราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้เนาะ
ใช่
แต่พอผลลัพธ์ออกมามีกำลังใจค่ะ เรื่องต่อไปต้องมาแล้ว
<laughs> ในการสู้ต่อไป
เออ
ใช่
ซึ่งซีรีส์จบความฮอตความแบบแฟนๆที่มีเพิ่มขึ้นมากขึ้นความรู้สึกน้องๆมันแบบแบบประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับใน
โอ้
โอ้ยเรียกได้ว่าเป็นความฝันคือเกรซก็เป็นความฝันที่อยากเป็นนักแสดงตัวหนูก็เป็นความฝันที่อยากเป็นนักแสดงก็เรียกได้ว่าแบบประสบความสำเร็จเลยค่ะกับเรื่องแรกของพวกเรา
นอกจากความฟินที่เราจะได้แสดงแบบเต็มๆหนึ่งเรื่องแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันยังเป็นกำไรชีวิตที่แบบเราได้ทั้งแฟนคลับเพิ่มขึ้น ผู้คนรู้จักเรามากขึ้นใช่ค่ะ
ชีวิตที่เปลี่ยนไป ใช่ค่ะ
ครับเห็นล่าสุดมีการไปแบบพบปะ inter fan ด้วยยังไง
อ่าอ๋อ
ใช่
ครับช่วยเล่า moment นั้นหน่อยครับ
ประเทศจีน
ใช่ค่ะ พวกเราได้แบบว่ามีโอกาสไปแฟนมีตที่ประเทศจีนค่ะ
ใช่ ครั้งแรกของพวกเราเลย
ไปเจอแฟนๆชาวจีน
ใช่
เตรียมตัวกันหนักไหมครับสาว
หนูตื่นเต้นค่ะ <laughs> ใช่
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการพบปะผู้คนมากมายขนาดนั้นโดยการที่แบบพวกเราต้องร้องเพลงด้วย
ใช่ ใช่ร้องเพลงด้วยเต้นด้วย
ก็มีการเตรียมตัวฝึกซ้อมเนาะเพื่อแบบไปให้แฟนๆได้ชื่นใจได้เห็นเราตัวเป็นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เป็นการไปจีนครั้งแรกด้วยค่ะ
ๆของโอเอ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วตัวเกรซด้วยไหมไหมครับ
ตัวเกดด้วยค่ะ เกดเคยไปจีนมาบ้างแต่ว่าเราไปเที่ยวเนาะ
เออแต่นี้ไปในฐานะนักแสดงซีรีส์ยูริถูก
เออไปทำงาน
ใช่
ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือ immigration ถามหนูหนูบอกว่า I'm the star <laughs> เพราะว่าเราเราบอกได้เลยเพราะว่าเราไปแบบเราเราตั้งใจไปหาแฟนๆจริงๆ
อืม
ครับคิดชงคิดโชว์อะไรยังไงบ้างครับเพื่อไปฝาก
ใช่
inter fan ที่นั่นครับ
เรามีการร้องเพลงค่ะ
ใช่มีการซ้อม
ตามบุคลิกของแต่ละคน <laughs> อย่างอย่างเกสอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเตรียมเพลงไปแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กให้แฟนๆได้เต้นตาม แล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือแฟนๆร้องเพลงพวกเราได้ค่ะ
ลองได้
แฟนๆสามารถร้องเพลง MateTheSeries ได้ร้องภาษาไทยได้เลย
เอ อ
เออแสดงว่าเขาก็ไปฝึกมาเหมือนกันเพื่อ
เก่งมาก
เขา
จะแบบเป็นแบบเซอร์ไพรส์กับตัวน้องๆทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะทำให้แบบพวกเราแบบว่าอึ้งแล้วก็แบบชื่นใจเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ งง
อืมแล้วนอกจากร้องเพลงอย่างเงี้ยการฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูเตรียมคำพูดอะไรไปทักทายพวกเขาบ้างไหมลูก
หนูมีการ
บอกไอ้นี่
จด
<laughs> เขียนเขียน
จดใส่มือค่ะ
เออ
ร้องเพลงไปก็อืม <laughs> มีมีการเตรียมไม่ว่านอกจากภาษาจีนนะคะพวกเราก็มีการเตรียมแบบฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมๆถึงแบบเรามีแฟนๆแบบทั่วทั่วโลกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบราซิลเวียดนามหรืออะไรก็ตามที่เรามีแฟนมีตที่ไทยเขาก็เหมือนส่งแรง support มา
อืม ฟิลิปปินส์ ใช่ มาหา
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมนอกจากเขาเซอร์ไพรส์เราในเรื่องการร้องเพลงเป็นแบบฉบับภาษาไทยในเวอร์ชันของพวกเขาเรามีอะไรไปเซอร์ไพรส์เขาบ้างครับนอกจากการร้องเพลงเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราไปเซอร์ไพรส์เขาก็คือเราไปแบบเรา
เสิร์ฟ moment เหรอ
เราอุ้ย moment ที่ที่ประเทศจีนอาจจะอาจจะไม่ได้ open ขนาดนั้น
มันไม่ได้ เพราะแยกกันโชว์ค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าเรามีการแบบว่า ติดต่อกันตลอดคุยกันอะ
อืม
อ่า
แฟนๆก็อาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยได้เห็นมากมายแต่แฟนๆก็จะจับได้อยู่บ้าง
อืม อืม
ใช่
อย่างไลฟ์ไวไวปอใช่ไหมเขาเรียก
เนาะ
ใช่
ว่าอะไรไวปอค่ะครั้งแรกเพราะว่าแฟนๆบอกให้มาไลฟ์ก็ไลฟ์ก็โหแกะของขวัญ
เท่าไหร่นะคะกี่แสนคนนะคะ
ห้าแสนติดอันดับหนึ่ง
คนคนดูห้าแสนคน
อื
<laughs>
ม
ใช่
นั่งนั่งแกะของขวัญที่แฟนๆให้อะค่ะ
เออ
คนดูเยอะมากเลยอะค่ะแล้วหนูก็แบบแกะไปคุยคนเดียวไปเลยอะค่ะก็
ก็มีหลายเรื่องให้เซอร์ไพรส์
ใส่
<laughs> แล้วก็
สำหรับทั้งคู่เหมือน
ชุดนอนด้วย
เซอร์ไพรส์ใส่ชุดนอนแล้วก็เปลี่ยนชุดนอน
กันเนาะ ใช่
คือเป็นอะไรที่ตั้งแต่ก้าวเข้าโปรเจกต์
แบบใหม่
Mate คือมันเกินคาดไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ปรับตัวกันได้ยังจ้าสาวๆ
ยังค่ะ
โหยังนะคะ
อย่างเกสอะอย่างเกสก็คือเข้าวงการมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวโอเอ๋นี่จะปรับตัวยังไงได้ยังกับกับที่มีแบบว่าแฟนคลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
หนู จริงๆหนูก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าหนูใหม่มากๆกับวงการนี้แล้วหนูก็ยังเป็นตัวของตัว
อืม
หนูก็ไม่ได้ค่ะ
เองอยู่
เพราะว่ามันมันคืออะไรใหม่ๆจริงๆค่ะสำหรับ
หรอ
จี แอล มัน
อืม
คือปกติเราออกไปข้างนอกเรามั่นใจว่าเขาเขาไม่รู้จักเราหรอกเราก็
อ่ะเขาไม่รู้จักเราแน่
เออเออ
ไปยังไงก็ได้แต่พอเริ่มมีคนทักเราเริ่มเอ๊ะเราเราอาจจะต้องดูแลตัว
เออ
ๆต้องละ
เองนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ญาติญาติญาติหนูเริ่มแบบว่าบอกแล้วค่ะว่าเอ้ยดู MateTheSeries ด้วยหนูว่าเออ
อ่า
หนูอ่านไม่ตอบเลยค่ะหนูเขิน
อุ้ยเขาเป็น generation baby boomer เขายังเข้าใจเราเลยอ่ะสุดยอด
แต่ตัวเกก็ต้องให้คำแนะนำตัวว่าเอ๋หนักกว่าเดิมไหมครับเพราะว่าหนูก็ผ่านวงการมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
หนูให้คำแนะนำตลอดค่ะไม่ว่าแบบว่าตอนถ่ายทำอะไรเงี้ยหนูก็แบบช่วยติวเรื่อง acting ด้วย
อืม
อืมนอกจากมีแฟนมีที่จีนแล้วตอนนี้มีแผนที่จะไป on tour ที่ไหนบ้างไหมครับสำหรับพบปะแฟนๆ inter fan ครับ
อืมในในเรื่องของโปรเจกต์การ on tour ตอนนี้ยังไม่มีค่ะเพราะว่าเราอะมุ่งเน้นว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้น
อืม
ซีรีส์เรื่อง
ซีรีส์เรื่องใหม่
ลุยใหม่กับซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ
ใหม่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ในข้อผิดพลาดอะไรก็ตามหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเราจะมาเต็มที่กับเรื่องนี้เลย
จะเริ่มการถ่ายทำอะไรยังไงเมื่อเมื่อครับโปรเจกต์นี้สำหรับซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้
ใช่ค่ะ น่าจะ
บอกได้ยัง
อ๋อหนูยังไม่น่ะหนูคิดว่าน่าจะปีหน้า
ยัง
แย้มแย้มหน่อยแย้มแย้มหน่อย
น่าจะประมาณสิ้นเดือนปีหน้าประมาณนี้ค่ะหนูว่าน่าจะเป็นแบบอุ๊ยพูดเยอะมากไม่ได้อีก
<laughs> เพราะ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวโดน
ว่า
โดนปรับเดี๋ยวโดนปรับ
หยิกหลัง
คอมพานีอยู่ตรงนี้
เออ
ใช่
แต่ว่าบทบาทอะไรอย่างงี้มันต้องแตกไปจากเดิมไหมครับ
คิดว่าแตกต่างจากเดิม
น่าจะมีเซอร์ไพรส์เยอะเลยค่ะ
ครับ
ใช่
เซอร์ไพรส์เลยค่ะ
เซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยที่ที่ทางเซนก็เตรียมไว้ให้
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
พี่เพื่อไม่ให้พวกหนูหลุดเราต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือบุคลิกหรือต้องเรียนการแสดงหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับตัวทั้งคู่เลยอ่ะ
มีมีค่ะ
มีแน่นอนค่ะแม้กระทั่งตัวเกตที่แบบเราเคยเล่นมาแล้วแต่ว่าแน่นอนนักแสดงมันไม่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 
อืม
ไม่หยุดพัฒนาแน่นอนค่ะแล้วเกตระหว่างนี้ช่วงนี้เรากำลังเตรียมตัวแสดงอยู่เอ่อเตรียมตัวในการเรื่องเรียนการแสดงการเรียนร้องเพลงต่างๆค่ะเพื่อให้แบบว่าไปเจอแฟนๆหรือว่าไปมอบความสุขให้แฟนๆได้แบบเต็มที่กว่านี้แล้วก็เอ่อ
เรียนการแสดงอีกเรื่อยๆจะ ใช่ รอเจอแฟนๆอยู่ตลอดค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับนอกจากสุ
เตรียมความพร้อม
อ่ะนอกจากซุ้มการเรียนการแสดงนะสำหรับแฟนๆที่ไทยจะได้เห็นอะไรบ้างครับเหมือนอาจจะได้พบปะมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ระหว่างนี้นะคะพวกเราก็อย่างตัวเกียร์นะคะมีซีรีส์เรื่องจอมขมังเวทสามค่ะกับทางโมโนค่ะ
อืม
ก็ไปเล่นร่วมเล่นไว้ค่ะใช่
ใช่ครับสำหรับเราก็มีแค่รอซีรีส์อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ผลักดันน้องๆยังไงบ้างครับเผื่อเขาจะได้อาจมาเล่นซีรีส์เรื่องใหม่กับเราอะไรอย่างนี้
อุ้ยมาเลยค่ะไม่เป็นไม่เป็นไรคือขอแค่ความมั่นใจแล้วก็ความกล้าแสดงออกมาก็พอเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าการแสดงไม่ได้ก็มีครูสอนการแสดงอยู่ดีใช่มีครูสอนร้องร้องเพลงอยู่ดีค่ะเพราะว่าอย่างตัวแบบหนูเองเงี้ยอย่างตัวเกรซเองเงี้ยก่อนที่จะเล่นเรื่อง
ทุกอย่างฝึกได้ค่ะ
Mate แล้วก็มีเรียนการแสดงเหมือนกันมี acting coach เหมือนกัน
นับ day one พวกเราก็ไม่ได้เก่งค่ะแม้กระทั่งนะวันนี้
ใช่ ค่อยๆค่อยๆ
หนูอยากให้แบบทุกคนมาร่วมโปรเจกต์กับพวกเราจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโปรเจกต์นี้พวกเราสองคนคือตั้งใจทุ่มสุดตัวจริง
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ๆ รวมถึงบริษัทด้วยค่ะ แล้วก็ต่อให้น้องๆจะได้รับบทไหนในโปรเจกต์นี้ พวกเราทุกคนพร้อมผลักดันเต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะมาอยู่ด้วยกันนะคะ
ครับแล้วตอนนี้พวกหนูประสบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งแล้วมีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆไหมครับที่เขาติดตามเราแล้วก็คอยให้กำลังใจเราด้วย
ค่ะเราสองคนนะคะอยากขอบคุณแฟนๆนะคะ
อืม
ทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นแรง support ไหนก็ตามนะคะพวกเรารู้สึกแล้วก็ได้รับรู้ได้รับทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะทั้ง inter fan หรือว่าแฟนในประเทศไทยค่ะที่ช่วย support เราสองคนก็คือขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็จะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคมาลุ้นกันเนาะว่าจะลงซีรีส์ไหน
ใช่แล้ว
ค่ะ <laughs> ขอบัคุณค่
โอเคครับขอบคุณคร บ
ขอบคุณพี่ๆมากๆ
ะ
คร
เลยนะค
ขอบคุณค่ะ
ับ
ะ